Twenty minutes later.
วันนี้เราก็จะออกไปข้างนอกกันนะครับ แต่เราแวะมาเล่นไก่ตัวนี้ก่อน อืมเจ้าเหมียว ยืดยืด อืมคันแข้วไม้เกากูเมื่อกี้นอนลง นอนลง อย่านะอย่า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 ไม่เอาไม่เอา เอ๊เห็นแมวตัวอื่นไม่ได้เราจะกัดเขาอย่างเดียวเลย มา โอ้โห คอนเทนต์ชัดๆเลยใช่ไหมนี่ <laughs> สุดยอด
ครับพี่ไปไหนครับวันนี้
เอ่อ วันนี้เราจะไปโรบินสันกันนะครับ นี่ครับคนพามา <laughs> ยังชอบชุดเลยอ่ะ โอ้สไตล์
ก็ ก็ไม่ได้อะไรนะครับก็ เบาๆครับสบายใส่ชุดนอนมาเดินห้างนะครับ
ยังมีฝนไปปล่อยลงเม็ดเล็กๆอยู่นี่หว่า เพิ่งสังเกตชุดเป่ามันมีหางด้วยเหรอ
แน่นอนครับ เราเรามันเป็นคนน่ารักอยู่แล้วครับ
เออ สุดยอด อ่าวันนี้เรามาทำอะไรที่โรบินสันครับ
เราจะมาดู บี ทู เอส กันนะครับ ว่ามีของที่เราอยากได้หรือเปล่า
ไปดูของลดราคาอีกแล้วเหรอ
แต่ความเป็นจริงก็คือเราไม่มีที่ไปนะครับเราเลยมาที่นี่เพราะที่นี่ไม่เตรียม นั่นคือความจริง
จ้ะมันก็จริงแหละ
แผนของเรานะครับ
พายุเข้า
เรามีแผนว่าเราจะไปเอ่อสวนไอ้ถนนคนเดินนะครับ
แต่ติดที่ว่าพายุเข้า
ใช่ฝนตก
เซ็งเลย อันนี้คือหน้าโรงหนังของโรบินสันสกลนครนะครับ
อ่าก็จะเป็นของ Major Cineplex นะครับ
เหมือน เหมือนมาเห็นสังคมคนคนนั่งเล่นยังไงไม่รู้
ก็ นี่ครับเราก็มาถึง บี ทู เอส แล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาดู
เหมือนกูมาถ่ายทำสารคดีคนใส่ชุดวัวเดินเข้าร้านหนังสือนี่แหละ
อันนี้อันนี้คือคนทำคอนเทนต์นะครับ อันนี้คือคนที่มาด้วย มันน่าสนใจมากเลยนะอันนี้นะ
เอาแล้วครับมาโซนเสียตังค์ครับเขาจะมีคนจ่ายตังค์แล้วครับจังหวะนี้ ตอนแรกก็ว่าจะมาดูเฉยๆนะครับเอาไปมาเขาจะเสียตังค์แล้วครับ น้องวัวจะเสียตังค์แล้วครับวันนี้ น้องวัว
สงสารเด็กนักเรียนที่จะมาเป็นลูกศิษย์ผมในอนาคตดีกว่าครับ
หน้าตา หน้าตามุมนี้แบบเงาขึ้นหน้าด้วยนะ โคตรชั่วร้าย <laughs> นี่นะครับ มีคนเสียตังค์แล้วครับหนึ่งเล่ม เอ้า เจออะไรวะเนี่ย
อ้าวไม่อ่าน ที่ฆ่า ไม่ชอบเรื่องแบบนี้
เยโด
ผมจะฆ่าเด็กทางอ้อมให้ดู
เปิด อย่างนี้มันต้องเปิด
เด็กน้อย เด็กน้อยไผที่เรียนกับผมตายแน่นอน ผมขอสัญญาว่าผมจะทำข้อสอบให้ออกมายากที่สุด
ป๊าด เห็นแล้วหิวข้าวเลยวะ
<laughs> Yeah, boy.
ก็เปิดเอง
เฮ้ย ออกกล้องบ้างดีกว่า แต่เขาจะหาว่าไม่เห็นหน้าคนทำคลิปสักที
ก็คือคิดไม่ออกไงว่าจะทำเกมอะไรดี
เฮ้ย ซาเลม ซาเลม
เกมล่า
เกมล่าแม่มด ว้าว อุ้ยกล่องแพ็กเกจอย่างสวย
Wow.
เป็นแบบรูปแบบหนังสือครับ
เราลอง
จะถามว่ามันเป็น มันคืออะไร มันคือกล่องเก้าร้อยห้าสิบเลยเหรอ
เกมพวกนี้
เนี่ยครับ อยู่ด้านข้าง นี่มันเป็นกล่องไม้เนาะ เป็นไม้ใช่ไหม
เป็นกล่องกระดาษกระดาษอัด
เอาเหรอ
เออ
นึกว่าไม้เนี่ย
ไม่เป็นกล่องกระดาษอัดเนี่ยเห็นไหมเออเป็นลายไม้เนี่ย
ลายไม้เฉยๆเหรอ ไม่สวยว่ะ
แค่ก็จะเอาไม้
ว้าว Wonder มันคืออะไร พัดลมเหรอ
ไม่รู้อะ ลำโพง
ฮะ
นี่ไงลำโพงบลูทูธ
เปิดเล่นได้ไหม
สุหาทำเหลือร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้า เป้านี่ เป้านี่
ขายได้จริงๆนะ
หรอ
เออ
ว่าเป็นเล่น
เอ้าไม่เชื่อเลยนะ
ใส่การ์ดตรงไหนอะ
ขออนุญาตนะคะ
ถึงเวลาลื้อครับ
นี่ไงการ์ดอยู่ตรงนี้สายชาร์จ
อ๋อการ์ดเล็ก
สายชาร์จอยู่ตรงนี้
โอ้ แพ้ที่แสงน้อยจริงด้วย ปรับแสงไม่ทัน
ก็ไม่มีอะไรก็มีเกม ก็มีเกมแค่นั้น
มี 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 มีนักเรียน นักเรียนเยอะแยะ กาฟิว แมวส้ม
แมวร่ม
ขอพ่อลง โอ้ยหมา เปล่าเปล่าเอาไปเอาไป โอ้ได้ได้กลิ่น
สรุป สรุปเรามาถ่ายใคร
ไม่รู้ สรุปเรามาทำอะไรก่อน
คือเรามาทำอะไรก่อน
ว่าแต่หิวอ่ะได้กลิ่นได้กลิ่นอาหารแล้วหิวหิวดูดูศูนย์อาหาร เปล่าเปล่าเปล่า <laughs> วางของเลย ไอ้เหี้ย ก็เรียกอะไรนะตุ๊กตาหุ่นขี้ผึ้งเหรอ เอาไปไหนล่ะเปล่า
รอรอพี่คืนเงินก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยซื้อ
โอ้เอาดอ
ใช่ไหมคืออยากรู้มากเลยว่า for outdoor มันดียังไง ไอเนี้ยคืออยากรู้มากเลยนะ
เอาไปตีต้านลมดูเดี๋ยวก็รู้ แล้วยิ่งแล้วยิ่งตีกลางแจ้งอยู่กูว่าได้ได้เทสแน่นอน
คืออยากรู้มากว่าแบบ คือปกติเราก็จะใช้ลูกทั่วไปเนาะแบบ
ใช่
วิดีโอแบบเนี้ยเออแล้วลูกเนี้ยแบบ มันเป็นอะไรที่แบบว่า น่าลองอ่ะ คือถ้าไม่ติดว่ายังไม่ได้เงินคืน
ดูครับ ไม่น่าพามันเข้าวงการเลย
ไม่แต่เราคงไม่แต่เราคงไม่มีเงินใช้มันด้วย
แรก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 ๆแค่ชวนตีเล่นๆหลังๆมานี่ซื้อเอาซื้อเอา
เราไม่กินก็พอละ
อะไรนะหัวใจสิงโตกินกัน
เราจะไปซื้อหัวใจสิงโตนะครับ
วัววัวกินสิงโตครับวัวกินสิงโตนี่ครับสภาพวัวกินสิงโต
หรือเรียกว่า ละออนฮาร์
สภาพวัวกินสิงโตครับ ไปดูก่อนว่าร้านคิวเยอะหรือเปล่า
ละออนฮาร์นะครับ หัวใจสิงโต
นี่ครับ นี่ครับร้านอยู่นี่ครับ
จะเป็นร้านครับ ที่เรา ที่เราชอบ ที่เราชอบมาซื้อชอบมาพูดเรื่องว่า ร้านเขาทำร้ายสิงโตโดยการควักหัวใจนะครับ
มาซื้อหรือมาแกงเขาเนี่ย
ทั้งมาซื้อและมาแกงนะ
พี่เขาก็ยิ้มสว่านด้วยนะปัญหาน่ะ
ผมเอาชาไทยเย็นครับเอ้ยชาเขียวนมแล้วกันครับ เอาไม่ใส่ครับผมไม่มี ใช่ครับ ข้าวแบบปกติครับ สี่สิบบาท ครับเดี๋ยวสแกน
อ่า เขาบอกว่าเป็นชาไทยปั่นครับ ไม่ครับแยก
แยกครับ ถ้าหวานมากมันหวานขนาดไหน
ปกติร้านเราไม่ค่อยหวานอยู่แล้วค่ะ
ถ้ามันหวานมากมันต้องหวานขนาดไหนหวานตัดขาผมท้าทายครับผมขอท้าทายผมเอา หวานร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ชาเขียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พี่เขาแบบพูดว่าหวานตัดขาพี่เขายิ้มแฉ่งเลยอะ ตอนนี้อยู่บนรถครับกำลังจะชิมนี่อะไรนะหัวใจสิงโต
หัวใจสิงโตหรือ Lion Heart นะครับ
นี่นี่ หัวใจ นี่หัวใจ
อันนี้
ระดับระดับอะไรนะหวานตัดขา
วาตา
ดูดิจะหวานถูกใจกูหรือเปล่า
กินไงวะ ก็ปักหลอดเนี่ยอ๋อ อ๋อไม่ใช่อันนี้อันนี้เป็นแบบ
อันนี้คือหวานแล้วใช่ไหม
อันนี้โตนเอา มันดึงไม่ออก
ฮะ
ดึงไม่ออก
อันนั้นมันสำหรับดื่มไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละก็นึกว่ามันเอาไปเสียบหลอด
เปล่า อันนี้คือหวานแล้วใช่ไหม
สำหรับผมอะคือหวานแล้ว
สำหรับพี่คือปกติ คือสั่งสั่งหวานร้อยยี่ห้าเหมือนกันใช่ไหมร้อยยี่ห้าเนาะสั่งหวานร้อยยี่ห้าเท่ากันครับอันนี้บอกว่าหวานอันอันนี้สำหรับหวานแล้วแต่อันเนี้ย ปกติมาก
ที่อันนี้บอกว่าหวานแล้วเพราะว่า
สงสัยก็ต้องสั่งหวานสองร้อยว่ะ
ที่อันนี้บอกว่าหวานแล้วเพราะไอ้นี้เป็นคนกินจืดนะครับ
เนี่ยมีแต่กลิ่นชารสชาติหวานแทบไม่ออกเลย
มองจ้ามองจ้ามองคนดีหรือโดนของดีของเขาแน่แน่
สงสัยรอบหน้าต้องสั่งหวานสองร้อย
น่าจะก็คงต้องเป็นอย่างนั้น
A few moments later.
เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่
แค
สนาม
นพลังของฉันโดนแกแย่งไปชีวิตของฉันต้องได้สมใจ คนทรยศต้องตายเชล ทำไมเราไม่ใช้สนามนี้
ทำไมมันลื่นสนามมันทางนั้นมันลื่น แล้วอยู่ไหนกันเนี่ย อ่ะพูดพูด
มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นสนามกีฬาห้วยทรายนะครับเป็นแถวเอ่อแถวแถวหนองหญ้าไซนะครับก็ เป็นสนามตะกร้อนะครับแต่ คนส่วนใหญ่
มันไม่ใช่สนามตะกร้อมันคือสนามกีฬารวมเห็นไหมเขาตีเส้นเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ก็อยากให้ผ้าแห้งพอผ้าแห้งแล้วค่อยเย็นนะครับ
แต่แอ่งน้ำฝั่งนี้มันไม่เยอะเนาะ ฝั่งนั้นนะแห้งแล้ว แต่ฝั่งเนี้ยแอ่งน้ำนี่แอ่งน้ำมันเยอะ
แต่ว่าเรื่องปรับอุณหภูมิฝนได้
มามามาเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันไปไปเป็นตากล้องให้พี่ไป
นี่นะครับผู้เฒ่านะคะกำลังกวาด
ทำไมเราไม่ถือมาจากหอเอราวัณวะ
ถือถืออ๋อ ไม่กวาดอะเหรอ
เออ
เออไม่เป็นไรครับถือไปเดี๋ยวอาจจะได้ถือกลับนะครับ
หนึ่งวันกับเหตุการณ์ต่างๆ
หนึ่งวันพันเหตุการณ์นะครับก็ไม่รู้เหตุการณ์ไหนบ้างนะครับ
ไม่น่าจะถึงอ่ะ
อืม ก็คือตื่นนอนแคะขี้มูกนะครับแล้วก็นอน
ประเด็นคือนอนตอนไหนรู้ไหม เจ็ดโมงเช้า
อ่าเขานอนเจ็ดโมงเช้านะครับเราที่นอนตีสองนะครับเราก็นอนแล้ว
พอดีว่านั่งตัดงานให้อาจารย์อยู่
ก็เผอิญเป็นคนมีงานแต่ก็ไม่อยากทำงานนะครับ
มีคนมีงานแต่ไม่มีตังค์ครับ
เออ ก็คือ
ตัวแบบมีแต่คนว่าโอ้ยงานพี่ยุ่งเนาะงานพี่เยอะเนาะครับเยอะครับแต่ไม่มีตังค์ใช้ครับ
อืมก็คืองานฟรีนั่นเองนะครับ ฝึกประสบการณ์นะครับ
เงินเงินที่ได้มานะครับเราก็ไปลงที่อุปกรณ์เอาไว้ตัดต่อนะครับ
อ่า
ถามว่าเป็นหนี้ใครครับ
อุปกรณ์
เป็นหนี้คนถือกล้องครับ
อ่าแน่นอนครับ <laughs> สวยๆรวยๆนะครับอ่า
มาครับถึงเวลาประชันครับ ไม่เห็นหน้ากูหรอก เอ้ย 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 เออ มา ไม่ทันแล้วลูกนี้ ชีวิตติดคอนเทนต์ครับ ต่อเลย โอ้ย
นี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยลดการเกิด stock out ของลูกค้าได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกความคุ้มครองที่เหนือกว่า เลือก เอส พี
เยี่ยมไม่ถึงแล้ว โอ้ย
สั่งได้นะยางผมเยอะกว่า
โทษ
จะลองรองเท้ารองเท้า
โอเคครับประมาณนี้เหนื่อยแล้ว ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเดี๋ยว
บ๊ายบาย
เหนื่อย